ข้อที่ สิบสาม ครับ ข้อนี้เกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมันจะเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าการแปรผันทางพันธุกรรมครับ genetic variation genetic variation การแปรผันทางพันธุกรรมนี้ มันจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถเอาตัวรอดได้ สามารถมีวิวัฒนาการต่อไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าพี่มี สมมติมีซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับ ซอมบี้ สมมติว่ามีซอมบี้ฝูงหนึ่ง ซอมบี้ฝูงหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วกินเฉพาะคนตาตี่เท่านั้น ถามว่ามนุษยชาติจะอยู่รอดไหม รอดเพราะว่าอะไร เพราะว่าในห้องเรียนของเราจะมีทั้งคนตาตี่คนตาโตถูกต้องไหม ถ้าซอมบี้กินแต่คนดำอ่ะ คนขาวจะรอด ถ้าซอมบี้กินแต่คนเอเชีย คนยุโรปจะรอด พอเห็นภาพนะฮะ เนี่ย genetic variation ที่มันหลากหลายเนี่ย มันจะทำให้ไม่ว่าสภาพแวดล้อมในในโลกนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดไหน มันจะทำให้มันจะมีบางส่วนที่อยู่รอด แล้วอีบางส่วนที่อยู่รอดนี้จะสามารถสืบต่อไปได้ ทีนี้ข้อ สิบสาม ครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อความหลากหลายมันลดลง เมื่อความหลากหลายลดลง genetic variation ลดลงก็จะส่งผลต่อต่างสิ่งต่างๆมากมายถูกต้องไหม เราค่อยๆไปดูตัวเลือกกัน ดูตัวเลือก A ก่อน ไม่มีสายพันธุ์พืชพันธุ์ป่าที่จะนำไปใช้ปรับปรุงจริงไหม จริง ปกติเนี่ยเรามีพืชไร่ น้องครับจำไว้เลยนะ การเกษตรเนี่ย การเกษตรจะมีความหลากหลายต่ำมาก น้องลองนึกภาพถ้าพี่ปลูกปลูกมะม่วง ถ้าพี่ปลูกมะม่วงในมะม่วงพี่สมมติในในในมะม่วงในไร่พี่มี แปดพัน ต้น ทุกต้นรสชาติไม่เหมือนกันเลย จะขายยังไงวะ ถูกต้องไหม เออ การเกษตรกรรมเนี่ยจะต้องการความหลากหลายต่ำมาก แต่ทีเนี้ยพอมันหลากหลายต่ำเนี่ยมันก็จะโดนมาลงแมลงกินได้ง่าย พอคือมันมันไม่เหมาะกับธรรมชาติอะเนาะ พอมันไม่เหมาะกับธรรมชาติ เราเลยจำเป็นต้องเอาสายพันธุ์พืชป่ามาผสมบ้าง เพื่อให้ได้สิ่งดีๆ และถ้าไม่มีความหลากหลาย ถ้าไม่มีความหลากหลายก็ไม่มีสายพันธุ์พืชป่าจริงไหม จริง อ่า ข้อ B boy ครับ ขาดน้ำยางที่จะนำไปทำยางรถยนต์ ยางตรงนี้คือยางพารา นะครับ เราไม่ได้ต้องยาง เดี๋ยว น้ำยางที่ต้นยางที่เราจะเอามาทำยางพาราเนี่ย โอเค ยางอาจจะมีหลายชนิด แต่เราไม่จำเป็นต้องการความหลากหลายขนาดนั้น เวลาเราปลูกไร่ยาง สวนยางเนี่ย เราสามารถปลูกยางชนิดเดียวกันทั้งหมดได้ มีพันธุ มี มีลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับความหลากหลายครับ ไปดูช้อยซีครับ ขาดวัตถุดิบในการทำยาสมุนไพรพื้นบ้าน โอ้โห น้องครับ สมุนไพรนี่บอกเลยครับ เยอะชิบหาย นะครับน้องเอาเป็นว่า มันมีวิชาเดี๋ยวใน มันจะมีคณะชื่อแพทย์แผนไทยอะลูกแพทย์แผนไทยมีวิชาชื่อว่านวิทยา เรียนเรื่องว่านอย่างเดียวสามหน่วยกิตนะเนาะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยโอ้เยอะชิบหายแน่นอนอันนี้เกี่ยวข้องกับความหลากหลายแน่ๆครับ ข้อ D dog ครับส่งผลกระทบต่อพันธุ์พืชในบริเวณอื่นจริงไหมจริง การที่มีการที่พืชมันหายความหลากหลายมันหายไปพอพืชความหลากหลายหายไป นะครับสัตว์ ก็จะไม่มีอาหารพอสัตว์ไม่มีอาหารมันก็จะไปกินพืชอื่นที่อยู่ในระบบนิเวศนั้นๆหรือระบบนิเวศอื่นๆมันส่งผลต่อกันเป็นลูกโซ่ครับจริง แล้วข้อ E ครับความหลากหลายของสัตว์ในระบบนิเวศนั้นลดลงไปด้วยก็จริงเพราะว่าอะไรลองนึกภาพอยู่ดีๆมีอยู่ดีๆผักชนิดนึงหายไปจากโลกดิ เออหรืออยู่ดีๆดอกไม้หนึ่งหายไปจากโลก เต่าก็มีปัญหาผึ้งมีปัญหาแน่นอนถูกต้องไหม ข้อนี้เขาถามข้อใดไม่ใช่ปัญหาข้อนี้จึงตอบข้อ B boy ครับ